หลวงพ่อพระชีว์ วัดบูรพาราม จังหวัดสุรินทร์ หลวงพ่อพระชีว์ หรือที่เรียกกันอีกนามหนึ่งว่า หลวงพ่อพระจี ถือเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองที่มีความเก่าแก่ มีความเป็นมาควบคู่กับการตั้งเมืองสุรินทร์ ซึ่งชาวเมืองสุรินทร์ต่างให้ความเคารพสักการะอย่างสูง แม้ไม่พบประวัติการสร้างที่แน่ชัด แต่คาดว่าประดิษฐานเป็นพระประธานมิ่งขวัญคู่กับวัดบูรพาราม นับตั้งแต่มีการสร้างพระอาราม ซึ่งมีอายุมากกว่า 200 ปีมาแล้ว หลวงพ่อพระชีว์เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย หน้าตักกว้าง 4 ศอก มีพระพักตร์กลม พระขนบโค้งงาม พระกรรณยาวเกือบจรดพระอังสุ มีเกศโมลีดุจดังดอกบัวโกมุท พระโอษฐ์ดุจดังว่ากำลังแย้มพระสรวง ทำให้ผู้ที่ได้มาสักการะ พากันอิ่มเอมใจว่า หลวงพ่อพระชีว์กำลังยิ้มให้เป็นสิริมงคล องค์หลวงพ่อประดิษฐานในพระวิหารจตุรมุข ทางด้านตะวันตกของพระอุโบสถ ภายในวัดบูรพาราม ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดของเมืองสุรินทร์ ชาวสุรินทร์และชาวอีสานใต้ ต่างนับถือและกล่าวขวัญถึงความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อพระชีว์ โดยเชื่อว่าท่านสามารถดลบันดาลให้ผู้ที่มาขอพรสำเร็จประโยชน์สมหวังดังปรารถนาได้ มีเรื่องเล่าว่าในอดีตนั้น ชาวบ้านพากันมาพึ่งบารมีหลวงพ่อ ในยามสงครามทำให้เมืองสุรินทร์พ้นภัยจากระเบิด และต่างมาขอพร และบนบานหลวงพ่อพระชี